สวัสดีครับอาอาจารย์ชื่ออาจารย์วรพันธ์นะครับ เราก็จะมาเริ่มเรียนรู้กันด้วยใน topic ของ Introduction to เอ ไอ เอ ไอ ใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ นี่คือตัวอย่าง เก้า Domains ที่ เอ ไอ มีความสำคัญนะครับ ชัดๆเลยคือการทำ robot นะครับ robot นะครับ การมองเห็น การคิดสมองของ robot จะจำลองการมองเห็นและการคิดของมนุษย์ เพราะนั้น เอ ไอ จะมีส่วนทั้งการมองเห็นและกระบวนการคิดของ robot ต้องใช้ เอ ไอ ตั้งแต่ง่ายๆเลยครับ ตั้งแต่ เอ ไอ ง่ายๆ การทำ if else ไปจนถึง เอ ไอ แบบยาก ในแบบการให้เหตุผล ในแบบการตัดสินใจการประมวลผลโดยใช้ข้อมูลจำนวนมาก ที่ใกล้กับเราหน่อยจะเป็นของการทำ simulation และการทำเกมนะครับ ด้านการแพทย์ ด้าน biometric ด้านวิทยาศาสตร์ การประมวล Data ขนาดใหญ่หรือ Big Data ทุกอย่างใช้ เอ ไอ เป็นองค์ประกอบสำคัญทั้งสิ้นนะครับ เอ ไอ หมายถึงอะไรได้บ้างนะครับ เอ ไอ คืออะไรก็ตามที่จำลองปัญญาของมนุษย์นะครับ โดยจะมีการประมวลผลด้วยเครื่องนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรียนรู้ในการแก้ปัญหาแบบจำเพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีโจทย์ปัญหาที่ชัดเจน เราจะต้องมีข้อมูลในการฝึกการสอน เอ ไอ ที่ชัดเจน แล้วเราจะสร้าง เอ ไอ โมเดลขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ในโจทย์ปัญหาการแก้โจทย์ปัญหานั้นๆ เป็นจุดๆไปนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ไอ จะมีตั้งแต่ตัวง่ายๆ อย่างเช่นการตัดสินใจของตัวละครว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ไปจนถึง เอ ไอ แบบยากๆ คือการเรียนรู้นะครับ วิธีการวินิจฉัยโรคของแพทย์นะครับ หรือการทำพวก Neural Network นะครับ เป็นการประมวลผลและการสร้าง เอ ไอ Model จากจากข้อมูลฝึกจำนวนมหาศาล ก็จะเป็น เอ ไอ ที่ต้องใช้ จี พี ยู ในการประมวลผลนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบที่ยากขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเรามอง เอ ไอ เราจะมองเหมือนกับการฝึกเด็กแรกเกิดนะครับ เพราะเด็กแรกเกิดมาเขาไม่รู้หรอกว่านี่คือผู้ชาย นี่คือผู้หญิง นี่คือต้นไม้ นี่คือดอกไม้ นี่คือสีแดง นี่คือสีเขียวนะครับ เราจำเป็นจะต้องบอก ต้องฝึก ต้องให้เขามองเห็นนะครับ เช่นเดียวกับเครื่องนะครับ Machine หรือเครื่องคอมพิวเตอร์จำเป็นที่จะต้องได้รับข้อมูลการฝึก หรือที่เราเรียกว่า training data set นะครับ ชุดข้อมูลการฝึก เพื่อที่จะใช้นะครับ เอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ลงสู่เทคนิคแบบ เอ ไอ ที่เราเลือกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็มีการประมวลผลบนข้อมูลเหล่านั้น สร้าง เอ ไอ Model ขึ้นมานะครับ ข้อมูลเหล่านั้นจะนำมาจากไหน นำมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับ มาจากประสบการณ์ มาจากความรู้ความสามารถของมนุษย์ ตัวอย่างเช่น เราต้องการสร้าง เอ ไอ เพื่อมาเป็นตัวเล่นโกะเล่นหมากรุกหมากฮอตแข่งกับมนุษย์ เราจำเป็นจะต้องรู้กฎกติกาในการเล่นเกม เราจะต้องไปสัมภาษณ์ ผู้เชี่ยวชาญที่เล่นเกมเก่งๆ เล่นหมากรุกเก่งๆ เพื่อที่จะนำทริคนำวิธีการนะครับ ที่จะทำให้ชนะเกมได้เนี่ยลงมาสู่การเรียนรู้ด้วย เอ ไอ ไม่ว่าเราจะเลือกรูปแบบใดวิธีการใดก็ตาม เราจำเป็นต้องมีชุดข้อมูลการฝึกหรือ Training Dataset นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดีไซน์หรือสร้างพัฒนา เอ ไอ ขึ้นมานะครับ เราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่เรียกว่า Training Validating และ Testing Training คือชุดข้อมูลการฝึก Validating คือชุดข้อมูลการตรวจสอบ เพราะฉะนั้น Training จะฝึกโมเดลขึ้นมา เพื่อ validate หรือตรวจสอบว่ามีคุณภาพดีแล้วหรือยัง ถ้ายังกลับไปสู่กระบวนการ Training ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วมา validate เพื่อตรวจสอบ ทำจนกว่าเราจะ validate แล้วได้ผลดี แล้วเราจะวัดผลโมเดลสุดท้ายด้วยชุดข้อมูล testing เพื่อประเมินประสิทธิภาพสุดท้ายของ เอ ไอ Model และนำ เอ ไอ Model นั้นเข้าสู่การใช้งานในตัวแอปพลิเคชัน ในตัวเกมนะครับ ประเภทของ เอ ไอ จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ คือ Supervised Unsupervised แล้วก็ Reinforcement หรือ Semi Supervised นะครับ ตามชื่อของมันเลย Supervised คือเรามีชุดข้อมูลพร้อมสรรพเลยครับ มีข้อมูล มี Label มีข้อมูล มี Label นะครับ มีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเอามาเรียนรู้ใหม่นะครับ แต่ Unsupervised เรามีเฉพาะข้อมูล แต่ไม่มี Label ของข้อมูล อย่างเช่นเราต้องการแยกเก้าอี้สีแดงออกจากเก้าอี้สีเขียว เรามีชุดข้อมูลภาพจำนวนมาก แต่เราไม่มี Label บอกว่าภาพนี้คือสีเขียวหรือสีแดงนะครับ กระบวนการ เอ ไอ จะต้องทำการเรียนรู้ด้วยความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วยตัวเอง ว่าชุดข้อมูลไหนควรจะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นประเภทของการแบ่งกลุ่มข้อมูล ในส่วน reinforcement หรือ semi supervised ก็จะใช้กันในการพัฒนาเกมอยู่นะครับ ก็คือจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง supervised และ unsupervised โอเค ในหน้านี้จะเป็นตัวอย่าง เอ ไอ แบบที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ อาจารย์จะยกตัวอย่างของตัวที่คลาสสิก เอ ไอ เลยคือ Neural Network ที่จะเป็นต้นกำเนิดของ Deep Learning หรือ ซี เอ็น เอ็น Convolution Neural Network ขึ้นมานะครับ Neural Network ที่เราเห็นในภาพมุมด้านขวานี้นะครับ จะเป็นการจำลอง สาม layers ของ Neural Network จุดขาวๆนะครับ ในแต่ละ layer จะเป็นจุดของการประมวลผล เช่นเดียวกับสิ่งที่อยู่ในสมองของมนุษย์นะครับ จะมีการประมวลผลตัวเลขต่างๆ แล้วจะมีการเชื่อมโยงระหว่างจุดด้วยเส้นนะครับ จะเห็นเส้นสีทึบๆ เป็นการเชื่อมโยงจุดการประมวลผลจาก layer ที่หนึ่งมา layer ที่สอง layer ที่สองมา layer ที่สาม นะครับ นี่คือการจำลองกระบวนการคิดแบบมนุษย์ที่อยู่ในสมองที่มันซับซ้อนมากๆ ก่อนที่เราจะมองเห็นและรู้ว่านี่คือสีแดงมันผ่านการประมวลผลจำนวนมหาศาล ผ่านการเรียนรู้ในอดีต เพราะฉะนั้น เอ ไอ คือสิ่งเดียวกันนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็น เอ ไอ ขั้นสูงขึ้นมานะครับ เราจะเริ่มเรียนรู้จาก เอ ไอ ในขั้นพื้นฐานก่อน ที่จะมีการต่อยอดเข้าสู่ เอ ไอ ในระดับที่สูง เช่นเดียวกับกระบวนการการคิดที่ซับซ้อนในสมองของมนุษย์นะครับ โอเคครับ เอ ไอ จะถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับ จะมีหลายตำราเลย มีรูปแบบการแบ่ง เอ ไอ ที่แตกต่างกัน แต่อาจารย์จะชอบตำรานี้นะครับ คือแบ่ง เอ ไอ ออกเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว no memory ประเภทที่หนึ่ง หรือตัว instant เอ ไอ ขึ้นมาสู่ประเภทที่สอง เป็น limited memory เป็นการจำประสบการณ์ในอดีต หรือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตมาเรียนรู้ เอ ไอ model นะครับ แบบที่สาม คือ theory of mind คือการเข้าใจความเชื่อนะครับ ต่อยอดไปสู่แบบที่สี่ คือ self awareness คือการเข้าใจสถานการณ์และ aware ใน sense และความรู้สึกของตัวเองณขณะนั้น ซึ่งจริงๆแล้วประเภทที่สามที่สี่เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น เราก็จะเห็นกันในพวก iRobot พวกภาพยนตร์นะครับ ที่ robot สามารถต่อยอดความรู้สึกของตัวเองได้ ต่อยอดความคิดที่เราเคยให้เขาไปได้ แต่เขาไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ไอ จะอยู่ในประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สอง คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กัน เดี๋ยวเราจะพูดถึงในลำดับถัดไปนะครับ